สวัสดีเพื่อนๆในช่องทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะมาสรุปผลงานและสถิติต่างๆของกุนซืออย่างมาโน่ โพลกิ้ง อดีตกุนซือทีมชาติไทยตลอดระยะเวลา 2 ปีที่เขาทำหน้าที่ให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ว่าตัวเขานั้นมีผลงานเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่ไปรับฟังเรื่องราวในคลิปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอเล็กซานเดร มาโน่ โพลกิ้ง กุนซือสายเลือดบราซิลเยอรมันวัย 47 ปี เขาได้เข้ามาคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทยในวันที่ 28 กันยายน ปี 2021 ต่อจากอากิระ นิชิโนะ กุนซือแดนประดิบที่ทำผลงานได้น่าผิดหวัง ต้องตกรอบในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกรอบ 2 จากการเป็นอันดับที่ 4 ของกลุ่มโดยมาโน่นั้นได้โอกาสคุมทัพช้างศึกในเกมแรกในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนหรือ AFF Suzuki Cup เมื่อปี 2020 ที่ถูกเลื่อนจัดมา 1 ปีด้วยความคาดหวังที่ผู้จัดการทีมชาติไทยอย่างมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำตั้งเป้าที่จะทวงบัลลังก์เจ้าอาเซียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเกมแรกนั้นการคุมทีมอย่างเป็นทางการของโค้ชมาโน่เป็นการพบกับทีมชาติติมอร์เลสเตในศึกอาเซียนคัพโดยผู้เล่น 11 ตัวจริงที่เขาใช้นั้นประกอบด้วยผู้รักษาประตูอย่างฉัตรชัยบุตรพรหมคู่เซนเตอร์เป็นมาเนลทอมเบียจับคู่กับกฤษดากาแมนแบ็กซ้ายใช้เป็นทิสตองโดแบ็กขวาใช้เป็นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมมีฟิล3คนใช้เป็นพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลสารัชอยู่เย็นและธิติพันธ์พ่วงจันทร์3ตัวรุกใช้บดินทร์ผาลาสุภโชคสารชาติและธีรศิลป์แดงดาลงล่าตาข่ายนัดนี้นั้นเป็นทางด้านของทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติติมอร์ได้2-0 จากประตูของปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ซึ่งเขานั้นกลายเป็นนักเตะคนแรกที่ทำประตูได้ในยุคของกุนซืออย่างมาโน่ โพลกิ้งและอีกหนึ่งประตูได้จากสุภโชคสารชาติหลังจากนั้นมาโน่ของก็พาทัพช้างศึกทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเมียนมาได้4-0 ชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ได้2-1 และทีมชาติสิงคโปร์ได้2-0 ต่อด้วยการเล่นรอบน็อกเอาท์ในศึกอาเซียนคัพครั้งนั้นด้วยการเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้2-0 นัดแรกต่อด้วยการเสมอทัพดาวทองไปในนัดที่ 2 ด้วยสกอร์0-0 ผ่านเข้าชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งในเกมนั้นทางด้านของเกมแรกนั้นมาโน่นั้นพาทัพช้างศึกกำราบพลพรรคอีเหนาไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์4-0 ก่อนที่เกมในนัดที่ 2 จะเสมอกันไปด้วยสกอร์2-2 ทำให้ทางด้านของมาโน่ โพลกิ้งนั้นสามารถพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2020 ไปครองได้สำเร็จ ต่อมาเขาได้พาทัพช้างศึกอุ่นเครื่องในปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมปี 2022 จำนวน 2 นัดด้วยกันโดยเขานั้นพาทีมเอาชนะทีมชาติเนปาลไปได้2-0 และเอาชนะทีมชาติซูรินาเมได้1-0 ตามลำดับก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะไปคุมทีมชาติไทยชุด U23 ในศึกซีเกม 2022 ที่ประเทศเวียดนาม โดยเขานั้นพาทัพช้างศึกจูเนียร์คว้าเพียงแค่เหรียญเงิน ด้วยการแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนามไป 1-0 ซึ่งตัวเขานั้นลงคุมทีมไปทั้งหมด 6 นัด ชนะ 4 นัด แพ้ไป 2 นัด อัตราการชนะคิดเป็น 66.67% หลังจากนั้นหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจซีเกมนั้น มาโน่ได้พาทัพช้างศึกอุ่นเครื่องในปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน 2022 จำนวน 2 นัดด้วยกัน โดยเขานั้นพาทีมเอาชนะทีมชาติเติร์กเมนิสถานได้ 1-0 และแพ้ให้กับทีมชาติบาเรนไป 1-2 ซึ่งในเกมนี้นั้นเป็นการปราชัยในนัดแรกของกุนซืออย่างมาโน่ โพลกิ้งในการคุมทีมชาติไทยอีกด้วย มาที่ทางด้านของทัวร์นาเมนต์ถัดมาหลังจากที่มีการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ในเดือนมิถุนายนปี 2022 มาโน่นั้นต้องพาทัพช้างศึกเดินทางไปที่ประเทศอุซเบกิสถาน เพื่อไปทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก 3 นัด ซึ่งเขานั้นพาทีมเอาชนะทีมชาติมาลดีฟได้ 3-0 เอาชนะศรีลังกาได้ 2-0 และแพ้ให้กับทีมชาติอุซเบกิสถานไป 0-2 พาทัพช้างศึกเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ได้สำเร็จจากนั้นเขาได้นำทัพช้างศึกลุยศึกฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 48 ที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 2 นัด นัดแรกนั้นเขาพาทัพช้างศึกเสมอกับทีมชาติมาเลเซียไปด้วยสกอร์ 1-1 ก่อนที่จะโดนจุดโทษแพ้ในเกมนั้น และอีกเกมหนึ่งเขาสามารถพาทีมชนะทีมชาติตรินิแดดแอนโตเบโกไปได้ 2-1 คว้าอันดับที่ 3 ในศึกคิงส์คัพนั้นไปครองต่อมามาโน่ได้พาทัพช้างศึกอุ่นเครื่องในช่วงเดือนธันวาคม 2022 จำนวน 2 นัด ก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ป้องกันแชมป์อาเซียน โดยเขานั้นพาทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเมียนมาไปได้ด้วยสกอร์ 6-0 และแพ้ให้กับทีมชาติไต้หวันไปแบบน่าผิดหวังด้วยสกอร์ 0-1 หลังจากนั้นมาโน่ก็พาทีมชาติไทยเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพ 2022 ซึ่งในเกมแรกเขานั้นพาทัพช้างศึกเอาชนะทีมชาติบรูไนไปได้ 5-0 ต่อด้วยชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์ 4-0 เสมอทีมชาติอินโดนีเซีย 1-1 และชนะทีมชาติกัมพูชาได้ 3-1 เข้ารอบน็อกเอาท์ไปพบกับทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งนัดแรกบุกไปแพ้ที่บูกิจจาริลไปก่อนด้วยสกอร์ 0-1 ก่อนที่จะมาชนะที่ธรรมศาสตร์รังสิตไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 เข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งเกมแรกนั้นบุกไปเสมอที่มีดิงสเตเดียมด้วยสกอร์ 2-2 ก่อนที่จะมาชนะที่ธรรมศาสตร์รังสิตด้วยสกอร์ 1-0 คว้าแชมป์อาเซียนคัพในปีนั้นไปครองได้สำเร็จอีกหนึ่งสมัย ซึ่งตัวของกุนซือมาโน่ โพลกิ้งนั้นกลายเป็นกุนซือรายที่ 4 ในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์อาเซียนคัพได้ 2 สมัยติดต่อกันต่อจากปีเตอร์วิทราโดโกอาฟลาโนวิชอดีตกุนซือทีมชาติสิงคโปร์และโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ทำได้ก่อนหน้านี้ต่อจากนั้นมาโน่ได้พาทัพช้างศึกอุ่นเครื่องในปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคม 2023 จำนวน 2 นัด และแพ้ให้กับทีมชาติซีเรียไป 1-3 และต่อด้วยแพ้ให้กับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ไปด้วยสกอร์ 0-2 ก่อนที่จะพาทัพช้างศึกอุ่นเครื่องในเวทีฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน 2023 อีกจำนวน 2 เกม เสมอกับทีมชาติไต้หวันไป 2-2 และเอาชนะทีมชาติฮ่องกงไปด้วยสกอร์ 1-0 จากนั้นเขาได้นำทัพช้างศึกลุยศึกฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 49 ที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 2 นัด นัดแรกนั้นเขาพาทัพช้างศึกเอาชนะทีมชาติเลบานอนไปได้ 2-1 และอีกเกมหนึ่งเขาพาทีมเสมอกับทีมชาติอิรักไปด้วยสกอร์ 2-2 ก่อนที่จะแพ้ในการโดนจุดโทษต่อไปคว้าอันดับที่ 2 ในศึกคิงส์คัพครั้งนั้นไปครองต่อมามาโน่พาทัพช้างศึกอุ่นเครื่องในเวทีฟีฟ่าเดย์เมื่อเดือนตุลาคม 2023 ที่ผ่านมา ไปเยือนทวีปยุโรปจำนวน 2 นัด ด้วยการแพ้ทีมชาติจอร์เจียไปด้วยสกอร์ถล่มทลายถึง 0-8 กลายเป็นสถิติอันย่ำแย่อันดับที่ 2 ของทัพช้างศึกที่แพ้คู่แข่งแบบขาดลอยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ลูกหนังสยามประเทศ ต่อด้วยการเสมอกับทีมชาติเอสเนียไปได้ 1-1 หลังจากนั้นมาโน่ต้องพาทัพช้างศึกทำศึกนัดสำคัญในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดแรกพบกับทีมชาติจีนที่ราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งเป็นเกมนัดสำคัญมากๆ ถ้าอยากจะเข้ารอบต้องชนะพลพรรคมังกรให้ได้เท่านั้น แต่ตัวของมาโน่นั้นก็ไม่สามารถพาทีมได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการได้ด้วยการแพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์ 1-2 และนั่นส่งผลให้อนาคตของเขากับทีมชาติไทยนั้นจบลงโดยทันที ถึงแม้ตัวเขานั้นจะได้รับโอกาสในการคุมทีมชาติไทยอีกหนึ่งเกมในเกมที่พบกับทีมชาติสิงคโปร์ในนัดที่ 2 ของการคัดบอลโลกก็ตาม และแม้ว่าเขาจะสามารถพาทัพช้างศึกบุกชนะพลพรรคลอดช่องได้ถึงที่ 3-1 ก็ไม่รอดจากการต้องแยกทางกับทัพช้างศึกนับจากนั้นเป็นต้นมา ซึ่งในนัดสุดท้ายที่มาโน่ได้คุมทีมนั้นเสียผู้เล่นตัวจริงสุดท้ายของทัพช้างศึกที่เขาจัดลงไปนั้น ประกอบด้วยผู้รักษาประตูไปกำพลปฐมอาหกุล คู่เซนเตอร์เขาใช้เป็นสุพรรณทองสงจับคู่กับทางด้านของเอเลียสดอเลาะแบ็กซ้ายใช้เป็นเทียทรบุญมาธรรมแบ็กขวาใช้เป็นนิติพงษ์เสลานนท์สามมิดฟิลด์เขาใช้เป็นพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลสารัชอยู่เย็นและเอกฤทธิ์ปัญญาสามตัวรุกใช้ทางด้านของสุภโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตาและก็สุภชัยใจเด็ด โดยผู้ทำประตูคนสุดท้ายในยุคของมาโน่โพลกิ้งนั้นเป็นของสุพนัทเหมือนตานั่นเอง เรามาดูสถิติต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคของกุนซืออย่างมาโน่โพลกิ้งกัน โดยกุนซือสายเลือดบราซิเลียนเยอรมันรายนี้นั้นคุมทีมชาติไทยไปทั้งหมด 37 นัด ชนะ 21 นัดเสมอ 8 นัด และแพ้ไป 8 นัด อัตราการชนะคิดเป็น 56.76% ซึ่งตัวเลขนี้นั้นเขากลายเป็นกุนซือที่มีเปอร์เซ็นต์ rate ที่เอาชนะคู่แข่งได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทย โดยเขานั้นมีสถิติเหนือกว่าอันดับ 2 อย่างปีเตอร์รีดกุนซือชาวอังกฤษที่มีเปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ที่ 52.94% และอันดับที่ 3 อย่างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองและวิลฟรีดเชฟเฟอร์ที่มีเปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ที่ 50% เท่ากัน มาดูที่สถิติอื่นๆกันบ้าง ในส่วนของนักเตะทีมชาติที่ถูกบันทึกว่าลงเล่นในยุคของกุนซืออย่างมาโน่ โพลกิ้งมากที่สุดนั่นก็คือทางด้านของกฤษดากาแมน โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด 30 นัด ตามมาด้วยอันดับ 2 นั่นก็คือทางด้านของบดินทร์ผาลาลงเล่นไปทั้งหมด 28 นัด และอันดับที่ 3 เป็นธีราทรบุญมาทันลงเล่นไปทั้งหมด 27 นัด มาดูในส่วนของนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในยุคของมาโน่กัน อันดับที่ 1 เป็นของธีรศิลป์แดงดาลงเล่นไปทั้งหมด 23 นัด ทำไป 17 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ ตามมาด้วยทางด้านของอันดับที่ 2 อย่างทางด้านของบดินทร์ผาลา ลงเล่นไปทั้งหมด 28 นัด ทำไป 6 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ และตามมาด้วยอันดับที่ 3 นั่นก็คือทางด้านของสารัชอยู่เย็น ลงเล่นไปทั้งหมด 26 นัด ทำไป 6 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ มาดูในส่วนของนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้เยอะที่สุดในยุคของมาโน่กันบ้าง อันดับที่ 1 เป็นธีราทรบุญมาทัน ลงเล่นไปทั้งหมด 27 นัด ทำไป 13 แอสซิสต์กับอีก 1 ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ 2 อย่างบดินทร์ผาลา ลงเล่นไปทั้งหมด 28 นัด ทำไป 6 แอสซิสต์กับอีก 6 ประตู และตามมาด้วยอันดับที่ 3 เป็นสุภโชคสารชาติ ลงเล่น 17 นัด ทำไป 6 แอสซิสต์กับอีก 5 ประตู มาดูในส่วนของนักเตะทีมชาติไทยที่ได้ลงเดบิวต์ให้กับทีมชาติชุดใหญ่ในยุคของมาโน่ โพลกิ้งกัน ซึ่งอันนี้เป็นนักเตะที่ได้รับโอกาสลงสนามไปแล้ว ไม่รวมกับที่เรียกมาแล้วไม่มีโอกาสได้ลงสนามสัมผัสเกม โดยมีนักเตะทั้งหมด 25 รายด้วยกัน ที่ประเดิมลงสนามให้กับทัพช้างศึกในยุคของมาโน่ ประกอบด้วย ทางด้านของกำพลปฐมอัคกุล กิตติพงษ์ภูแถวเชือก เฉลิมศักดิ์อักขี สุพนันบุรีรัตน์ จักรพันธ์ไพสุวรรณ ลูกโซ่ นิโคลัสเก่งเขตกิจมิเคลสัน ฉัตรมงคลเรืองธนาโรจน์ เจมส์เบอร์เลฟฟอร์ด วีรเทพป้อมพันธ์ กฤษดากาแมน ชานรงค์พรหมศรีแก้ว วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ชวัฒน์วีรชาติ เลอสันเทียมราช เบนจามินเจมส์เดวิส ปุรเชษฐ์ทอดสนิท วิสรุตอิ่มอุระ ปรเมศอาจวิไล ธีรศักดิ์เผยพิมาย จักกิจลาภตระกูล ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ ยศกรบูรพา เจมส์ภพโพขี ชานุกูลกาลิน และก็อาทิตย์เบิก ในส่วนของถ้วยรางวัลของทีมชาติไทยในยุคของมาโน่ โพลกิ้งนั้น ตัวเขาสามารถพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคัพได้ 2 สมัยในปี 2020 และ 2022 รวมคว้าแชมป์ใน 2 ทัวร์นาเมนต์ด้วยกัน และทั้งหมดนี้ก็คือสรุปผลงานและสถิติของกุนซือมาโน่ โพลกิ้งตลอด 2 ปีที่คุมทัพช้างศึกนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมาสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ